ไม่ว่าจะซ่าสไตล์ไหน แค่ฉลาดเสพ ฉลาดคิด ฉลาดใช้ชีวิต ไปกับคาซ่า
คาซ่า ช่วงแก๊งซ่ามหาสนุก
It's the perfect answer to what has happened over the last couple of weeks. And Liverpool are off again. Salah and Firmino and Elliott! Oh, that's absolutely brilliant!
โอ้
You just don't stop them.
เชี่ยเอ้ย วันนี้ทีมกูแม่งเล่นไม่ออกเลยวะ
กูก็ไม่รู้อ่ะ แต่ดูจากแต้มแล้ว กูว่าทีมมึงอะแพ้แน่ แค่ครึ่งแรกแม่งก็โดนไป2-0แล้ว
งั้นเอางี้ปะล่ะ มึงมาพนันกับกู ถ้าทีมกูแพ้ กูให้มึงเลย100
ได้ เอาดิ
มึงว่าพนันบอลได้เงินจริงปะวะ
กูว่าก็น่าจะได้นะ กูเห็นใครเขาก็เล่นกัน
แต่มันผิดกฎหมายไม่ใช่เหรอวะ
ผิดแล้วไงวะ ก็เราเล่นกันแค่เนี้ย ไม่มีใครรู้หรอกนะ
หรือว่ากูจะลองเล่นดู
มึงจะลองเล่นดูก็ได้นะ แต่คิดดีๆด้วยแล้วกัน มึงคิดดูดิ จะมีสักกี่คน กี่เปอร์เซ็นต์ ที่ได้เงินจริงๆจากเว็บพนันพวกนี้วะ ไหนจะต้องระวังพวกเว็บเถื่อนอีก
แล้วถ้ากูจะลองเล่นดูจริงๆเนี่ย กูต้องไปเริ่มจากตรงไหนวะ
มึงฟังกูนะ มึงก็ต้องกดเข้าไปดูตามเว็บที่มันโผล่มา หรือไม่ก็ไปหาโฆษณาในเว็บเถื่อนๆเดี๋ยวนี้เข้าถึงง่ายจะตาย ยิ่งช่วงนี้มีพวกแอปธนาคารยิ่งจ่ายเงินง่ายเข้าไปใหญ่ จะฝากจะโอนจะถอนอะไรก็ไวไปหมด
เชี่ย แล้วถ้ากูกดเข้าไปแล้วเนี่ย กูต้องทำอะไรต่อวะ
โอเค มีขั้นตอนการสมัครเพียง5ขั้นตอน
ขั้นตอนที่หนึ่งคลิกคำว่าสมัครสมาชิกผ่านเว็บไซต์ขั้นตอนที่สองกรอกข้อมูลที่ต้องการเพื่อใช้สมัครแล้วกรอก OTP 6หลักในการผ่าน SMS หรือข้อความขั้นตอนที่สามตั้งรหัสผ่านโปรไฟล์สมัครเพื่อความปลอดภัยในการเข้าสู่ระบบขั้นตอนที่สี่เลือกธนาคารของท่านที่ใช้ในการฝากถอนขั้นตอนที่ห้าตรวจสอบข้อมูลของเรียบร้อยกดยืนยันตัวตนเพียงเท่านี้ก็สามารถเล่นเว็บพนันบอลในเทเลได้ทั้งหมด
แล้วมึงไปรู้ข้อมูลพวกนี้มาจากไหน
ไม่รู้อ่ะ ก็เห็นผ่านๆตามา
It's in again! It's 9 now. And the records are getting smashed left, right and centre.
โอ้ย แต้มเดียวเองวะ อ่ะ เออ บอลจบแล้ว งั้นกูกลับห้องก่อนเลยนะ
เดี๋ยว
หืม
เอาเงินมึงคืนไปเถอะ แต่มึงจำไว้อย่างนึงนะ ถ้ามึงไปพนันกับคนอื่นอ่ะ มึงไม่ได้เงินคืนหรอก
ช่วงไร้สาระ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันในรายการไร้สาระ วันนี้นะคะเราก็มีพิธีกรสาวสวยมาเป็นแขกรับเชิญในรายการเราด้วยค่ะ นั่นก็คือน้องฟิล์มนั่นเองค่ะ
สวัสดีค่ะ ฟิล์มเองค่ะ
เห็นน้องฟิล์มเล่นบอลแล้วนะคะเนี่ยนึกถึงกระแสที่กำลังเกิดขึ้นในตอนนี้เลยค่ะ ยิ่งมีการแข่งขันฟุตบอลอยู่ด้วย
กระแสอะไรคะพี่ปู
พี่ลองให้เดาดูค่ะว่าคือกระแสอะไร
อ๋อ ใช่กระแสพนันฟุตบอลหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ การแข่งขันฟุตบอลนะคะ ในช่วงนี้ค่ะ จะมีทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะ ซึ่งมีลีกต่างๆในตอนนี้เลยค่ะ จะมีการพนันกับเพื่อนนะคะ เป็นการทายผลแพ้ชนะในหมู่เพื่อนนะคะ ซึ่งอาจจะนำไปสู่การพนันในต่างๆบนโลกออนไลน์ได้นะคะ
แล้วแบบนี้เนี่ยการพนันฟุตบอลเนี่ยมีแบบไหนบ้างล่ะคะ แต่ที่หนูรู้มาเนี่ยนะคะเขาจะพนันแบบทั่วไปและแบบออนไลน์ใช่ไหมคะพี่ปู
เท่าที่พี่ศึกษามานะคะ การพนันฟุตบอลเนี่ยค่ะ จะทายผลแค่ผลแพ้กับผลชนะ ซึ่งแบ่งออกเป็น 3 ประเภทค่ะ นั่นก็คือการพนันแบบตัวต่อตัว การพนันแบบโต๊ะรายย่อย แล้วก็การพนันแบบโต๊ะรายใหญ่ค่ะ
อ๋อ แล้ววิธีการเล่นล่ะคะแตกต่างกันยังไง แต่ว่าหนูรู้มานะคะว่าเขาเนี่ยจะพนันกับเพื่อนหรือว่าคนรู้จักก่อน ซึ่งแบบนี้เนี่ยถือว่าเข้าสู่วงการพนันแล้วใช่ไหมคะ
ถือว่าเข้าสู่การพนันเรียบร้อยแล้วค่ะ การพนันนะคะก็จะอาจจะแบ่งแบบว่า เป็นการพนันแบบโต๊ะบอลซึ่งมีเจ้ามือค่ะ แบบให้เราไปกาโพยบอลได้เลยที่โต๊ะ หรือว่าจะเป็นการพนันแบบออนไลน์ ซึ่งเราเล่นผ่านเว็บบนมือถือของเราได้เลย ซึ่งอันตรายมากๆเลยค่ะ
แล้วการพนันแบบนี้เนี่ยผิดกฎหมายมากน้อยยังไงคะอ๋อแต่หนูเห็นนะคะว่าต่างประเทศเนี่ยเขาถูกกฎหมายแล้ว แต่ในประเทศเราเนี่ยยังค่อนข้างที่จะผิดกฎหมายอยู่เลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะน้องฟิล์ม ในประเทศของเราเนี่ยการเล่นพนันบอลยังผิดกฎหมายอยู่นะคะ ซึ่งกฎหมายของการพนันในประเทศไทยของเราเนี่ยถูกตั้งไว้ตามมาตรา 12 ได้ว่าเรื่องการพนันมี 2 ข้อคือ 1. หากเป็นการเล่นตามๆกันนั้น มีโทษจำคุก 3 เดือนถึง 3 ปี ปรับ 500 ถึง 5,000 บาท ยกเว้นผู้ที่เป็นลูกค้าให้จำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 5,000 บาท หรืออาจจะทั้งจำทั้งปรับนะคะ 2. หากเป็นการเล่นอื่นใดที่เป็นการพนัน มีโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปี ปรับไม่เกิน 2,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ การพนันบอลนั้นจะผิดกฎหมายในข้อที่ 2 นั่นเอง
โอ้โห ได้รู้ข้อกฎหมายเยอะเลยล่ะค่ะ ซึ่งผลวิจัยล่าสุดของประเทศเรานะคะ ได้ระบุไว้ว่าการเล่นพนันฟุตบอลเนี่ยอยู่ที่อันดับ 4 โดยคิดโดยประมาณแล้วเนี่ยก็จะอยู่ที่ 3 ล้านกว่าคนเลยค่ะ
โห ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย เพราะฉะนั้นนะคะอย่าได้หลงเข้าไปเล่นกันเลยนะคะ เพราะขึ้นชื่อว่าการพนันแล้วเนี่ย ความโลภจะพาเราไปสู่ความหายนะได้เลยนะคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ วงการเนี้ยเข้าแล้วออกยากมากๆเลยค่ะ บางคนนะคะถึงขั้นหมดเนื้อหมดตัวเป็นหนี้เลยค่ะ
แต่ข้อเสียของการเล่นพนันบอลเนี่ยยังไม่หมดเท่านี้นะคะน้องฟิล์ม หลายๆ คนเนี่ยติดการเล่นพนันบอลเชียร์ทุกคู่ไม่ว่าจะรู้จักหรือไม่รู้จัก จนสุขภาพย่ำแย่ไม่สนใจการเรียนการทำงาน หรือแม้แต่การมีอารมณ์ฉุนเฉียว โกหก เคร่งเครียด การทะเลาะวิวาท ระหว่างการเชียร์บอลกับแฟน บอลฝ่ายตรงข้าม รวมไปถึงการเป็นหนี้ที่ต้องหากู้ยืมคนอื่นมา เพราะว่าหมกมุ่นอยู่กับการเล่นพนันบอล จนถึงขั้นว่าเนี่ยติดเสพติดเลยก็ได้นะคะ บางคนเนี่ยอาจถึงขั้นทำเรื่องผิดกฎหมายเพื่อให้ได้เงินมาเล่นก็มีนะคะ
โอ้ว่าแต่เอ๊ะน้องฟิล์มเนี่ยแอบเชียร์ทีมไหนไว้ในใจหรือเปล่าคะเนี่ยแอบกระซิบบอกพี่หน่อยได้ไหมคะ
มีอยู่แล้วล่ะค่ะ แต่ขอเก็บไว้ในใจก่อนนะคะไว้รอลุ้นผลบอลรอบนี้แล้วจะมากระซิบบอกค่ะ
ได้เลยค่ะ ไว้กลับมาพบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
ช่วง ถามตอบโย่
ครับผมวันนี้ก็กลับกันมากับ ตอน อาหารเหมือนเดิม
มุกอะไรเนี่ย อาหารอะไร
ก็พะแนง
พะแนงนั้นเล่นไปแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่ โอ้โห
โอเคเล่นไปแล้วขอโทษแล้วกัน
เล่นไปแล้ว
ก็วันนี้ก็อยู่กันกับรายการถามตอบโย่นะครับผมในตอนที่มีชื่อว่า
ถามตอบ พนันบอล
ไม่ใช่พนันออนไลน์ใช่ปะ
พนันบอลออนไลน์ไปแล้ว
ไปแล้วนะออนไลน์โอเคครับผมก็มาอ่านคอมเมนต์แรกกันเลยนะครับผมคอมเมนต์แรกถามมาว่า
ได้ครับคอมเมนต์ ทำไมการพนันบอลถึงยังคงมีอยู่ถึงแม้จะเป็นอะไรที่เกิดก่อนพนันออนไลน์มานานแล้ว
ทำไม เอาสาระต้องคุณ โยนให้คุณเลย
โอ้โหโยนให้ผมงี้ไม่เป็นไรผมสาระผมแน่นอยู่แล้ว
เอาดิเอาโชว์
ต้องเข้าใจครับว่าการพนันฟุตบอลเนี่ยมันมีมานานอยู่แล้วซึ่งแล้วยิ่งในยุคปัจจุบันเนี่ยเป็นยุคของดิจิทัล
ใช่
เป็นยุคของโลกออนไลน์โลกอินเทอร์เน็ตอะ
ใช่ครับ
ทำให้การพนันฟุตบอลอะเข้าไปอยู่ในรูปแบบออนไลน์ทำให้คนเข้าถึงได้ง่ายแล้วกีฬาฟุตบอลอะเขานิยมกันอยู่แล้ว
อืม ใช่ ใช่คนเล่นเยอะ
ใช่เขาได้เสพติดได้ง่ายด้วย
คน ใช่ครับผมแล้วคุณรู้จักคนที่เล่นพนันอะไรพวกนี้บ้างไหมครับเล่นพนันบอลเนี่ย
ก็มีอยู่ครับ
ใครบ้างครับ
โอ้โหตั้งแต่อะไรนะครับแม่ติ๋มเชียงใหม่แม่ใหญ่ลำปางแม่ฟางพิจิตรแม่ทิพย์เมืองจันทร์แม่จรัญเพชรบูรณ์แม่จรูนสงขลาแม่บุงหงาหนองคายและแม่คุณละเล่นเปล่า
ไม่ได้คุณต้องมีสาระเนี่ยคุณแย่งงานผมแบบนี้ผมน้อยใจแล้วเนี่ย
โอเค
ช่วง กูรูอยากเล่า
สวัสดีครับมาดาวสวัสดีครับวันนี้กูรูอยากเล่ามาเจอกันอีกแล้วนะครับกับสายมูมาดูซิว่าช่วงนี้ใครมีดวงเป็นยังไงบ้างนะครับ
สวัสดีค่ะ
บอลโลกจบไปแล้ว
ค่ะ
แต่พนันบอล
ออนไลน์เรายังอยู่
ยังไม่จบยังมีเรื่อยๆด้วยใช่ใช่
ไม่มีการว่าจบง่ายๆค่ะ บอลโลกจบไปคนเป็นหนี้เป็นสินกันเยอะแยะเลยนะเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า
ใช่ มาปีนี้มาดูกันบ้างว่าใครจะเป็นยังไง
ราศีใดในปีพุทธศักราช 2566 นี้ไม่เหมาะที่จะเล่นการพนันบอลนะคะ
อืม
ไม่ว่าจะพนันบอลยังไงก็แล้วแต่คุณมีโอกาสเจ๊งมีโอกาสพังแน่
เจ๋ง
ราศีที่ทั้งหมดมีทั้งหมด 6 ราศีนะคะ ราศีพฤษภราศีมิถุน ราศีกรกฎ ราศีสิงห์ ราศีพิจิก และชาวราศีมีน เขาบอกว่า
อืม
6 ราศีนี้ไม่สมควรเล่นเลยทีเดียว เรามาดูก่อนนะคะว่าชาวราศีพฤษภ ถ้าเล่นแล้วจะเป็นยังไง ได้ไพ่2ดาบ ไพ่2ดาบเขาบอกถึงการที่เรียกว่าถ้าคุณเล่นการพนันบอลแล้ว อยากเลิกมันเลิกไม่ได้ มันเหมือนกับว่าใครตักเตือนยังไงก็ไม่ฟัง หูหนวกตาบอดไปหมด
อืม ดื้อนะเนี่ย
นะคะ ไพ่2ดาบไม่รับรู้ไม่รับฟังใดๆทั้งสิ้น ทั้งๆที่บางทีใจก็อยากเลิกแต่เลิกไม่ได้นะคะ มันลุ่มหลงไปแล้ว
อืม
มันทำให้
สู้ๆนะต้องเลิก
ยิ่งเสียยิ่งต้องอยู่สู้ต่อ ราศีต่อมาคือชาวราศีมิถุนนะคะ ชาวราศีมิถุนได้ไพ่10ไม้เท้า
โอ้โห
เขาบอกว่าคุณจะมีหนี้สินอีลุงตุงนางเลยทีเดียวนะคะ เป็นดินพอกหางหมูดอกเบี้ยทบต้นจากการเล่นพนันบอล เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากเป็นหนี้สินเยอะไม่ควรเล่น
อืม
ราศีต่อมาคือชาวราศีกรกฎนะคะ ได้ไพ่เดทค่ะ
โอ้ถึงตายถึงตาย
ได้ไพ่เดทชาวราศีกรกฎมีเกณฑ์ของการฆ่าตัวตายจากการพนันบอล หรือไม่คุณก็อาจจะถูกฟ้องล้มละลายจากการเอาทรัพย์สินบ้านรถเข้าไปจำนำจำนองไว้ก่อน ถูกฟ้องล้มละลายได้เลยทีเดียว หมดเนื้อหมดตัว
หมดตัวเลยนะเนี่ย
ค่ะเขาเรียกว่าสิ้นเนื้อประดาตัวกันเลยทีเดียวนะคะ ชาวราศีต่อมาคือชาวราศีสิงห์ ได้ไพ่ดีวิล
โอ้อันนี้ก็น่ากลัว
ไพ่ดีวิลในที่นี้เขาบอกว่าเป็นคนที่ลองได้เล่นแล้วเลิกยาก เล่นแล้วชนิดที่เรียกว่ายิ่งเสียฉันยิ่งเอาคืน เพราะฉะนั้นถ้ายิ่งเอาคืน มันจะเหลือหรอ มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถหมดเลยนะ
ยิ่งไปกันใหญ่ หม
ไม่เหลือเลยนะคะ
ดทุกอย่างแน่นอน
ใช่
ไม่เหลือเลย
ชาวราศีต่อมานะคะ ชาวราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกได้ไพ่10ดาบไพ่10ดาบบอกถึงการที่เรียกว่ามีเกณฑ์ฆ่าตัวตายจากการพนันบอลได้เลยทีเดียวเพราะว่า
โอ้ แย่แย่แย่
ไม่รู้หาทางออกไม่ได้ไม่รู้จะทำยังไง
อืม
ก็ตัดสินใจฆ่าตัวตายดีกว่า
โอ้น่าสงสารนะเนี่ยมันแย่มากเลย
ราศีต่อมานะคะ ชาวราศีมีนได้ไพ่3ดาบไพ่3ดาบเขาบอกว่ายิ่งเล่นยิ่งช้ำ
อืม อืม
หวังว่าจะเอามาปลดหนี้ปลดสินเปล่ากับยิ่งเป็นหนี้เป็นสินหนักยิ่งกว่าเดิมเพราะฉะนั้นทางที่ดีแล้วไม่เล่นจะดีที่สุด ไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะถึงแม้จะ6ราศีนี้มีเกณฑ์ของการไม่ควรเล่นแต่อีก6ราศีที่เหลือไม่ได้หมายความว่าคุณเล่นแล้วคุณจะรวยจะไปเอาอะไรกับลูกกลมๆนะ
ใช่สรุปง่ายๆใครยังไม่เคยเล่นอย่าเล่นถ้าใครเล่นแล้วเลิกซะนะวันนี้ก็ขอบคุณมาดามมากนะคร
ใช่ สัวัสดีค่ะ
บสวัสดีครับ
ช่วงโซนซ่า
สวัสดีครับผมชื่อแบงค์ครับผมเล่นพนันบอลมา8 ปีแล้วครับ ก่อนหน้านี้ผมเครียดปัญหาการเงินมากเลยครับไม่ว่าจะเอาตังค์ที่ไหนไปผ่อนบ้านผ่อนรถหรือหาซื้อเสื้อผ้าดีๆใส่ ตั้งแต่มาเจอพนันบอลผมก็ไม่ต้องเครียดปัญหาพวกนี้อีกเลยครับ และตอนนี้ทั้งบ้านและรถของผมก็ไม่ต้องผ่อนแล้วครับเจ้าของเว็บเขาเอาไปผ่อนต่อแล้ว อันนี้ก็ไม่ใช่รถผมเหมือนกันรถเพื่อน และเรื่องเงินที่จะไปซื้อเสื้อผ้าล่ะผมก็ไม่ต้องเครียดอีกแล้วต่อให้ถึงอยากได้แค่ไหนผมก็ไม่มีตังค์ไปซื้ออยู่ดี หาเจ้านี่มา เนี่ยแหละครับชีวิตดีๆที่ลงตัว